นี่แหละค่ะที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็คือบ้านพักคนชรานะคะ บ้านพักคนชราเมืองนอกหรือประเทศเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์นะคะ ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะสำหรับคนที่ดูแลตัวเองไม่ได้นะคะ ก็จะมีแพทย์หมอพยาบาลดูแล24ชั่วโมงนะคะ ทำกับข้าวแด่เปลี่ยนแพมเพิร์สหรือว่าดูแล ทำความสะอาดร่างกายเช็ด ตามเนื้อตามตัวอีหยังให้นะคะคือศูนย์นี้นะคะ สำหรับคนที่ดูแลเจ้าของได้แด่เพิ่นก็จะอยู่ทางอพาร์ตเมนต์ฝั่งนี้เด้อค่ะพี่น้องขา เดี๋ยวโตโต้คลิปนี้สิเว้าความเป็นมาสำหรับสถานที่ตรงนี้ให้ฟังนะคะเป็นหยังจังมาถ่ายสถานที่ตรงนี้เด้อค่ะเดี๋ยวเจอกันในเนื้อคลิปเลยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะสวัสดีพี่น้องป่องปายสู้ขู่สุขคนเด้อจ้า พี่ๆเพื่อนๆรอบๆโลกเลยนะคะ วันนี้โตโต้มานั่งอยู่นอกสถานที่นิดหนึ่งที่ตรงนี้คือ บ้านพักคนชรานะคะด้านหลังโตโต้นุ่นค่ะ ใหญ่โตมโหฬาร หลากหลายอาคารมากเลยนะคะ มื้อนี้สิมาเว้าความเป็นมานิดหนึ่งสำหรับสถานที่หม่องนี้เด้อค่ะทุกคนค่ะ แฟนเก่าของโตโต้หรือว่าพ่อใหญ่เก่านะคะ หลังจากเลิกลาจากโตโต้ไปแล้วถึง2ปีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าโตโต้ก็ไปมาหาสู่กันอยู่นะคะยามเพิ่นอยู่นี่โตโต้ก็ไปคือกันไปทำความสะอาดบ้านให้ ตลอดนะคะอาทิตย์ละ2ครั้ง3ครั้งนะคะไปดูดฝุ่นทำแล้วพาไปซื้อของเหมือนเดิมโตโต้ก็ทำมาเหมือน EP ที่ผ่านมานะคะที่พูดถึง ตอนเลิกลากันหรือพูดถึงตอนที่ว่ามีสามี2คนจริงหรือเปล่านะคะ สถานที่ตรงนี้ความเป็นมาก็คือว่า หลังจากเลิกลากับโตโต้ไปแล้วนะคะพี่น้องขาแฟนเก่าของโตโต้ไปป่วยหนักค่ะ ป่วยหนักอยู่ที่ทางพัทยานู่นแหละค่ะก็เลยเข้าอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชน ของพัทยานะคะแล้วก็มีสาขาใหญ่ที่กรุงเทพนะคะโรงพยาบาลใหญ่ที่กรุงเทพนะคะ อยากบอกสู่ฟังนิดนึงค่ะพอเข้าโรงพยาบาลเกือบเดือนนะคะ เพื่อนคนฮอลแลนด์นี่แหละค่ะเพิ่นก็โทรมาติดต่อมานะคะว่าพ่อใหญ่อยากกลับประเทศนะคะ อยากให้ทางโตโต้กับแฟนโตโต้ซอยว่าซั่นว่าอยากให้เดินเรื่องซอย เพิ่นอยากกลับประเทศอยากให้เดินเรื่องทางประกันชีวิตประกันการเดินทางประกันการท่องเที่ยวต่างๆแฟนโตโต้ก็กางกระดาษกางสมุด เต็มโต๊ะเลยนะคะอยากซอยพ่อใหญ่อยากให้พ่อใหญ่กลับมานะคะเราก็บ่มีไผนะคะโตโต้โทรไปโรงพยาบาลก็รับสายอยู่ค่ะไห้นะคะฮ้องไห้ปูดปูดอยู่ว่าผ่าตัดนะคะแต่ว่าเขากะติดต่อมาแล้วก็เว้าสื่อสารกับทางโรงพยาบาลทางเนเธอร์แลนด์ไว้นำนะคะว่าเคลื่อนย้ายบ่ได้เพราะว่าผู้ป่วยเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะคือว่าเป็นเกี่ยวกับไขสันหลังนะคะพี่น้องคะต้องผ่าตัดใหญ่2เราก็เลยผ่าตัดใหญ่1ครั้งหลังจากนั้นก็ต้องผ่าอีกรอบนึงนะคะเขาก็เลยส่งตัวพ่อใหญ่ไปโรงพยาบาลโอ้บ่อยากเอ่ยชื่อปานใดเนาะค่ะก็โรงพยาบาลใหญ่ในกรุงเทพนะคะเพิ่นมีในโรงพยาบาลนั้นก็มีสามารถมีไกด์นะคะคล้ายๆไกด์หรือว่าเป็นคนทำงานในโรงพยาบาลนั้นสามารถพูดได้หลากหลายภาษาเพราะว่าเป็นโรงพยาบาล international นะคะมีคนฮอลแลนด์นำคนเยอรมันคนหลากหลายไอ้ผู้ป่วยอยู่หั่นนะคะเข้าโรงพยาบาลใหญ่อยู่กรุงเทพนะคะโตโต้ก็ติดต่อเข้าไปฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะบาดนี้หลังจากผ่าตัดใหญ่แล้วว่าซั่นก็ย่างบ่ได้แล้วค่ะพี่น้องขาที่นี่เดินเหินเองไม่ได้ว่าซั่นไห้ปูดปูดอยู่ค่ะนอนอยู่เตียงอยู่โรงพยาบาลนะคะโตโต้กับแฟนก็เลยเดินเรื่องไปสงสารเขาว่าซั่นและตนซาดนะคะเราก็ห่วงบ้านห่วงหยังอยู่ทางพี่พร้อมเราก็อยากกลับมานะคะเพราะว่าไปเที่ยวตอนนั้นตอนครบ3เดือนก็บอกอยู่ได้ว่าปีสุดท้ายโตโต้ท้วงแล้วค่ะคันเธอสังขารบ่ค่อยดีก็บ่ต้องไปดอกเมืองไทยปีนี้น่ะนะอยู่ประเทศเฮานี่ดีกว่าอยู่ฮอลแลนด์นี่ดีกว่าสังขารก็บ่ค่อยดีรถจักรยานก็พาล้มดูแล้วเธอสิแล่นไปหยังคะเมืองไทยนั่นเมืองไทยมันบ่หนีไปไสเด้มันบ่ได้หนีไปไสสังขารเธอว่าแต่เธอแข็งแรงเธอไปเที่ยวยามใดก็ได้บ่ฟังค่ะคิดฮอดเด็กน้อยหลายเด็กน้อยไทยอยู่พัทยาคิดฮอดเขาหลายอยากไปเห็นเขาจังซั่นจังซี้เถียงกับโตโต้ก็เลยไปค่ะดันทุลังไปแต่ฮอดสนามบินก็ย่างบ่ค่อยดีขาเจ้าของก็บ่ค่อยดีเนาะผู้เฒ่าเนาะค่ะเราก็ดื่มจัดอยู่แล้วก็เป็นขาโตโตเตเตก็เลยนั่งรถเข็นออกจากสนามบินไปเขาไปส่งฮอดหม้องขึ้นรถแท็กซี่ไปพัทยานะคะพอครบ3เดือนก็บ่กลับก็ไปสแตมป์วีซ่าต่ออยู่ทางเขมรพุ่นล่ะค่ะไปสแตมป์ต่อบาดนี้พอเลยไปได้บ่อนพอ5เดือนนะคะตอนที่ไปเที่ยวนะคะปกติแกก็จะไปครึ่งปีทางเมืองไทยเนาะค่ะ <coughs> บาดที่นี่ก็ไปป่วยหนักนะคะไปล้มอยู่ในห้องนั่นล่ะค่ะจะว่าเป็นอันใดตอนใดแด่ว่าซั่นก็เลยส่งโตไปโรงพยาบาลของพัทยาเอกชนเพิ่นก็ส่งเข้าโรงพยาบาลใหญ่เพราะว่าผ่าตัด2รอบค่ะพอผ่าตัดรอบที่2ก็บ่สามารถสิช่วยเจ้าของได้นอนแต่อยู่เตียงบาดนี้ฮ้องไห้ไก่ขันพี่น้องคะไห้ปูดปูดใส่เฮานะคะโทรไปหลังจากฟื้นจากผ่าตัดอิหยังแล้วไป 2-3 มื้อนะคะโทรไปก็เว้ากับโตโต้แล้วก็ไห้มีแต่ไห้กับไห้ก็เลยให้เว้ากับแฟนโตโต้นำนะคะก็เลยเดินเรื่องเอากันมานะคะก็เลยเดินเรื่องตั้งนานนะเพราะว่าค่าใช้จ่ายหลายประกันอิหยังต่างๆมันต้องจ่ายหลายนะครับพี่น้องขาแต่ว่าสิเดินเรื่องนู่นนี่นั่นได้จ่ายค่าโรงพยาบาลทางเมืองไทยไป 4-5 ล้านพู้นเด้อครับพี่น้อง 4-5 ล้านบาทไทยพู้นนะคะเป็นคนบ้านเฮาก็สงสัยสิเข้าทาสไปแต่โดนแล้วคือสิปล่อยให้ล้มหายตายจากไปนะคะก็เลยจั่งซั้นล่ะค่ะก็เลยจั่งซั้นล่ะค่ะไอ้ฝรั่งรู้จักกันกับแฟนโตโต้ย่างผ่านเด้อค่ะก็เลยได้ยกมือใส่เพิ่นนะคะคันแม่นบ้านเฮาเว้ากับพ่อกับแม่โตโต้คือกันแม่นบ้านเฮาเสียดายเงินเนาะว่าซั่นนั่นป่วยหั้นผ่าตัดหั้นแพงคักแพงแหน่ปานนี้นะคะแต่ว่าประกันทางนี้ก็จ่ายล่ะค่ะเดินเรื่องจ่ายกันอิหยังกันเนาะค่ะ <coughs> บาดที่นี่นะคะก็เดินเรื่องกับแฟนโตโต้นะคะโรงพยาบาลนี่อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นไอ้ <coughs> เกี่ยวกับโรคหมอวิบหมอวับนำนี่แหละค่ะพี่น้องขาก็เลยยากก็เดินเรื่องกับประกันชีวิตประกันต่างๆบริษัทประกันไอ้ของเพิ่นนี่แหละค่ะก็เดินเรื่องกับหมอพยาบาลอยู่นี่ที่โรงพยาบาลนี่ก็ไปรับนะครับได้ยินว่าบินไปรับฮอดเมืองไทยพุ่นเด้อค่ะไปรับพ่อใหญ่โตโต้นี่นะคะก็เลยไปรับก็รถไอ้ฉุกเฉินก็ไปรอรับอยู่สนามบินค่ะพยาบาลกับแพทย์กับหยังก็รอรับกันอยู่พุ่นนะคะก็เลยมาปีไอ้กายนี่ค่ะช่วงสงกรานต์นะคะก็เลยรับเพิ่นมาเข้าโรงพยาบาลใหญ่นะคะก็เลยเข้า3 เดือนฟื้นฟูร่างกายได้พอนั่งได้แล้วค่ะก็เลยได้ย้ายมาอยู่นี่นะคะอยู่นี่ปีกว่าค่ะเกือบปีครึ่งนะคะอยู่สถานที่ตรงนี้นะคะพี่น้องคะที่มีแพทย์หมอพยาบาลดูแลพร้อมนั่นล่ะค่ะเขาก็ตรวจพร้อมแนวผ่าตัดไขสันหลังเนาะค่ะบาดนี้ก็อยู่ไปอยู่นี่โตโต้ก็มาดูแลตลอดเด้อค่ะปีกว่านี่แหละค่ะทำงานก็คือนี่แหละงานของโตโต้คือกันแล้วก็ดูแลบ้านให้พ่อใหญ่นำเนาะค่ะก็เลยอยากเว้าสู่ฟังนี่ล่ะค่ะที่ดูแลคนแก่นะคะสำหรับคนที่ไม่มีญาติจริงๆถึงมีญาติเฮาก็หามเพิ่นขี้เพิ่นเหี่ยวเพิ่นเฮ็ดหยังบ่ได้นะคะสิดูแลกันอยู่บ้านก็บ่ได้พ่อใหญ่ก็ฮ้องไห้อยู่เรื่อยเด้อค่ะอยากกลับไปบ้านเจ้าของตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลออกจากโรงพยาบาลก็บ่ได้เข้าบ้านอีกเลยนะคะเป็นปีกว่าๆก็โตโต้ก็ไปดูแลค่ะบ้านพ่อใหญ่ไปทำความสะอาดไปเปิดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปเบิ่งไอ้ระบบไฟระบบน้ำอยู่เรื่อยนะคะพี่น้องคะนี่ล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องพ่อใหญ่นี่ล่ะค่ะแฟนเก่าโตโต้นี่ล่ะค่ะว่าซอยกันแบบใดแฟนโตโต้ก็เดินเรื่องตั้งว่าโดนเด้อค่ะแต่ว่าสิช่วยเหลือกันได้นะคะแต่ว่าสิได้ส่งโตกันมานะคะเข้าศูนย์นี่ก็อยู่ประมาณปีครึ่งโตโต้ก็มาทำงานก็เข้ามาหาเราเราอยากให้มาหาเราประมาณอาทิตย์ละอย่างกี่ไร่ก็3ครั้งแต่ว่าโตโต้ก็มาเกือบทุกมื้อเพราะว่าช่วงปีว่างหันโตโต้ก็เริ่มจากโควิดโคหยังมาก็บ่ได้เฮ็ดงานได้ประจำปานใดนะคะพี่น้องขาก็เลยมาดูแลเรานี่ล่ะค่ะเราก็ให้เงินเป็นรายวันรายวันไปนะคะนี่ก็คืองานโตโต้จริงๆนะคะก็ดูแลกันมาหลังจากนั้นสิเป็นจั่งใดต่อนะคะโตโต้ก็สิเว้าสู่ฟังในคลิปต่อๆไปเด้อค่ะเดี๋ยวคลิปมันสิยาวโพดนะคะอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันเด้อมื้อนี้มานอกสถานที่นิดหนึ่งค่ะขอบคุณทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอมานะคะ FC เก่า FC ใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะเป็นกำลังใจให้กันค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคนขอบคุณและสวัสดีค่ะ